นะครับการติดตั้งเซตนะครับผมแล้วก็แก้แกนทุกอย่างนะครับ และลำนี้พิเศษนะครับ ติดตั้งแบบ S-Bus ตัวลำก็มีระบบแฟบด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเดินหน้าถอยหลังได้ เพราะว่า speed รองรับการ setting แบบ two way นะครับ แล้วดิดสวิตช์นะครับเพื่อถอยหลังนะครับ อันนี้มีลูกเล่นครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่าน ผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเครื่องบินกันนะครับสำหรับลำนี้เป็น Savage Bobber นะครับ จะมีรูปทรงคล้ายๆกับ Piper นะครับผม แต่ว่าตัวโครงของเขาจะเปลือยนะครับ จะเป็นโครงถักนะครับ ก็จะเป็นเสน่ห์ของเขาอีกแบบหนึ่งนะครับที่ตัวโครง โอเคครับผมสำหรับลำนี้นะครับ จะเป็นงานไม้ทั้งลำเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นงานไม้เคาะมันจะมีเสียงอย่างนี้นะครับ เป็นการหุ้ม MonoKote นี่นะครับผม สวยงามนะครับสำหรับลำนี้ก็เป็นงานฝีมือคนไทยนะครับผมนี่นะครับ สวยเลย โอเค จะเป็นการติดตั้งไจโรแล้วก็เซตนะครับ แล้วก็ค่อยทำการบายเข้ากับวิทยุนะครับผม สำหรับไจโรที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นไจโรตัวโปรนะครับ ที่พี่เจ้าของส่งมาให้ โอเคครับ ลุยกัน ครับผมและลำนี้นะครับ ตัว speed เขารองรับ two way นะครับผมสามารถเซตเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ นี่นะครับเอา program card นะครับมา set speed ให้เรียบร้อยนะครับผมคราวนี้ก็จะสามารถสั่งเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ เวลาเราบินลงจอดถ้าต้องการให้รันเวย์สั้นๆนะครับ ก็ทำเป็น air brake ได้นะครับ เวลาดิดสวิตช์ดีนะครับ อยู่ตำแหน่งบนนะครับ ก็จะเป็นการเร่งและเดินหน้าปกติ ดีดลงมาเมื่อไหร่เมื่อเร่งจะเป็นการหมุนรอบมอเตอร์กลับทิศทางเป็นการถอยหลังนะครับผม ก็นี้นะครับเซตเสร็จเรียบร้อยใช้ program card ของ Hobby Wing Set นะครับ โอเค เดี๋ยวที่เหลือก็ติดตั้งกล่องไจโรนะครับ ครับผมนี่นะครับก็เซตเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Savage Bobber ลำนี้นะครับผมปีกเมตร12นะครับปีก112นะครับ เดี๋ยวเราป้อนไฟเลี้ยง ครับดูการทำงานกันนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับลำนี้นะครับก็จะพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าลำนี้เซตผ่าน S-Bus นะครับ นี่นะครับ เซตผ่านระบบ S-Bus นะครับ ไม่ได้เซตผ่าน PWM นะครับผมก็จะ 1 เส้นนะครับ คุมทุก Channel เลยนะครับผมนี่นะครับ Up down aileron rudder อันนี้สวิตช์ตัดคันเร่งนะครับ ดีดขึ้นเพื่อปล่อยรอบ ถ้าดีดลงนะครับ ก็เร่งไม่ออก แล้วก็สวิตช์นี้นะครับ เป็นเดินหน้าถอยหลัง เมื่อเราดีดลงมานะครับ สวิตช์ดีดลงมาจะเป็นถอยหลัง นี่ผมไขใบพัดหลวมๆไว้นะครับ เห็นไหมครับ ว่าใบมันหมุนอย่างนี้ เดี๋ยวเราดูนะครับ เวลาเราสั่งเดินหน้านะครับ สวิตช์ขึ้นไป ปึ๊บ ก็จะเป็นการเดินหน้าปกติ นะครับ พอสวิตช์นี้ลงก็จะเป็นการถอยหลัง โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ส่วนที่ตัวกล่องทิศทางในการกันถูกต้องหมดทุกแกนนะครับผม แล้วก็สวิตช์นี้ในการเล่น flight mode นะครับ ตำแหน่งบนสุดก็จะเป็นเทรนเนอร์บินได้มี gyro กลับมาขนานพื้นเอง แต่ไม่อนุญาตให้ตีลังกาโค้งสว่าน ดีดลงมาที่ตำแหน่งตรงกลางนะครับ ตรง position ตรงกลางก็จะสามารถอนุญาตให้ตีลังกาโค้งสว่านได้ และมี gyro ช่วยขนานพื้นอัตโนมัติ ส่วนข้างล่างสุด นะครับ ก็จะเป็น manual บินด้วยมือตัวเองล้วนๆไม่มี gyro นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปแท็กซี่กันหล่อๆเลย ครับผม อันนี้ก็เป็นอันเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำนี้มีแฟบด้วยนะครับ ใช้ volume นะครับ เพื่อหมุนแฟบนี่ครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ เนื่องจากว่าสวิตช์ สองจังหวะนะครับ เอาไปใช้คุม flight mode นะครับผม เราก็เลยใช้ volume ในการคุมแฟบซึ่งก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ โอเคครับผม แล้วก็การติดตั้งกล่อง gyro นะครับ ก็เซตไว้ให้แบบสมบูรณ์หมดทุกอย่างนะครับ มันมีขั้นตอนอยู่ขั้นตอนหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเนี่ย ตัว gyro เนี่ย มันอาจจะ บินได้กันได้ แต่ว่าแกนในการบินอ่ะ มันไม่ค่อยดี บางลำนะครับ เพื่อนๆบางคนเนี่ย เจอปัญหาคือติดตั้ง gyro เสร็จแล้ว เซตทิศทางทุกอย่างถูกแล้ว แต่เวลาบินทำไมลำคอยที่จะแบบหัวกดนิดๆตลอดนะครับผม ทั้งที่กล่องทำงานปกติ บางคนเข้าใจว่ากล่องพัง จริงๆกล่องไม่พังนะครับ แต่มันมีขั้นตอนที่ต้องทำตรงนี้ให้สมบูรณ์ก่อนนะครับ มันถึงจะบินดีที่สุดนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอก็จะเป็นปัญหาเนี้ยครับที่ส่งกันมาให้ผมทำนะครับ นี่นะครับ โอเค ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้ก็ส่งมาให้ทำได้นะครับ นี่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้คือแบบเป็นปัญหาที่ หลายคนนะครับที่เจอนะครับผมที่ติดตั้ง gyro เองนะครับ นอกจากปัญหาเรื่องแกนในการกันเรื่องการวางกล่องนะครับ ก็จะมีปัญหาเนี้นะครับที่เจอกันบ่อยมาก แล้วก็ส่งมาให้ผมทำกันเยอะนะครับ นี่นะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม ไปแท็กซี่ลองข้างนอกบ้านได้ครับ ครับผมนี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาแท็กซี่กันนะครับดีดสวิตช์นี้นะครับ เพื่อเร่งปล่อยคันเร่งนะครับปึ๊บ ก็จะเร่ง แล้วดีดสวิตช์นี้ครับเพื่อถอยหลังนะครับ อันนี้มีลูกเล่นครับ โอเคแท็กซี่เล่นกัน <laughs> นะครับ ตัวนี้เลี้ยวกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราสั่งลำถอยหลังได้เนี่ยจะเป็นการช่วย เห็นไหมครับ เวลาวงเลี้ยวไม่พอ เราก็เดินหน้ามา แค่นี้เอง นะครับ ข้อดีของการสั่งถอยหลังได้นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่นะครับสวยงามเลย
เจ๋งอ่ะ
ลำใหญ่ๆลำไม้ทั้งลำเลยนะเสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับลำนี้นะครับ การติดตั้งเซตนะครับผมแล้วก็แก้แกนทุกอย่างนะครับ และลำนี้พิเศษนะครับ ติดตั้งแบบ S-Bus ตัวลำก็มีระบบแฟบด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเดินหน้าถอยหลังได้ เพราะว่า speed รองรับการ setting แบบ two way นะครับ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ผมก็เก็บสายทุกอย่างให้เรียบร้อย สาย receiver นะครับ ก็ถ่าง 90 องศาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรับสัญญาณนะครับผมทำให้ประสิทธิภาพในการรับสัญญาณทำได้เต็มที่นะครับผมก็ฉีก 90 องศา อีกทางหนึ่งเนี่ยเส้นหนึ่งเก็บไว้นี่ เส้นหนึ่งเก็บไว้นู่นนะครับ โอเค มาเล่น RC กันครับสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ